ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารัก นับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง1 พฤศจิกายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ใบนี้ครับคนบ้านตาด แบ่งปันแนวทาง10ล่าง แบ่งปันแนวทาง10ล่าง8956 8956นะ แบ่งปัน4ตัวคนบ้านตาด เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน อดีตที่แล้วก็เป็ด956 ผ่าน6นะ ต่อไปครับผมใบนี้คนเพชรหลักสิบ นะคนเพชรหลักสิบ ก็แบ่งปัน2 3 9 2 3 9นะ2 3 9ในตอนที่แล้ว906เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 3 9นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไปครับผมใบนี้2ตัว บนนะ2ตัวบน ก็แบ่งปัน90 92 94 96 98 10 12 14 16 18 30 32 34 36 38 50 52 54 56 58 70 72 74 76 78นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหลักร้อยแบบ3ตัว579นะ เบ่งปัน579นะท่านผู้ชม แนวทางที่แล้ว468ผ่าน6นะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน579 579ต่อไป ครับผมใบนี้ โบเด่นบน765 765เบ่งปัน765นะ765เบ่งปัน3ตัวเบ่งปัน3ตัวในฐานเด่นบน ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางบนเด่น7กับ8นะ เด่น7แล้วก็8ก็แบ่งปัน7กับ8 2ตัวท่านผู้ชมเนาะ7กับ8ต่อไปครับผมใบนี้ครับ คู่ดาบ คู่ดาบนะ คู่ดาบ ทุกทีจับคู่นะจับคู่นะไม่ใช่คู่ดาบนะ จับคู่93 93จับคู่กับ82นะ จับคู่นะไม่ใช่ดับคู่เนาะ93 38 98 32 92 82เบ่งปัน6เบ่งปัน6คู่นะ เบ่งปัน6คู่ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม วิ่งตัวเดียว ดับตัวเดียวนะไม่ใช่วิ่งตัวเดียวดับตัวเดียว ดับ5ดับ4แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ3นะ ดับตัวเดียว3ดับ3ตัวเดียว ดับ1ตัวก็ เหลือ9ตัวนะดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ต่อไปครับผมกมล ก็แบ่งปัน จับคู่6 7 6 8 6 9 7 7 7 8 7 9นะ6 7 6 8 6 9 7 7 7 8 7 9ต่อไปครับผมใบนี้คนบ้านตาด10หน่วย10หน่วยล่างนะ10หน่วยล่าง ใบนี้ก็เป็นอดีต นะอดีต ที่แล้วเนาะ61 61 61สรุปแล้วผ่าน ในทันใหม่นี้ครับเบ่งปันอีกแล้ว ในทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน026 026 ชูนนะ2สูตรชูนนะ026ตัวต่างก็คือ48ตัวต่างนะ ก็คือ48 10หน่วยล่าง นะ10หน่วยล่างท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้ คนบ้านตากหลักหน่วยล่าง50 14 50 14 5014 แบ่งปัน4ตัวนะ ใบนี้ครับรูจิเลตนากา ลูจิเลตนากา ก็แบ่งปัน ชุดบนล่างชุดบนชุดล่าง ก็เคปหน้าจอนะท่านผู้ชมนะเคปหน้าจอนะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้าย ชุดบนฝั่งขวาชุดล่าง โรจิเลตนากา ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางดับล่าง ดับ0ดับ8ดับ0ดับ8นะ เบ่งปันดับ2ตัวดับล่าง แนวทางดับล่างนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อยนะ หลักร้อย2สูตรชูนนะ2สูตรชูน สรุปแล้วพันนะสรุปแล้วพัน ในท่านใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วนะหลักร้อยชุน3 5 6 7 8 9 3 5 6 7 8 9นะ หลักร้อยนะ3 5 6 7 8 9ก็แบ่งปัน6ตัวนะ2สูตรชูน สูตรที่1กับสูตรที่2ชูนนะอดีตก็ยาวๆนะท่านผู้ชมเนาะ อดีตก็ยาวๆนะมิตรหน่อยสลิกานะเจ้าของแนวทาง ใบนี้ครับหลักสิบ หลักสิบแบบ3ตัว นะ หลักสิบแบบ3ตัว0 1 2 0 1แล้วก็2 3ตัวนะ3ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทางนะ ไปต่อครับผมใบนี้ดับแต้ม ดับแต้ม3ตัวบน ก็แบ่งปันดับแต้ม ดับแต้ม7ดับแต้ม7นะท่านผู้ชม ดับแต้ม7นะ ดับเต็ม7ดับเต็ม3ตัวบนดับเต็ม7ในท่านที่แล้วก็ดับเต็ม4ต่อไปครับผมใบนี้ สูตร3ตัว สูตร3ตัวบนเทียวละตัวนะเทียวละตัว อดีตก็หลุดไป1สูตรนะ ในท่านใหม่นี้ครับ สูตรที่1 7สูตรที่2 2สูตรที่3 1 2จับชุด7 1 2 7 2 1 7 2 2 7 2 1แล้วก็7 2 2นะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ตัวเดียววิ่งตัวเดียวหลัก10ล่าง เบ่งปันศูนย์นะเบ่งปันศูนย์ตัวเดียวเนาะ เบ่งปันศูนย์ตัวเดียวนะ อดีตที่แล้ว6อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันศูนย์ เบ่งปันศูนย์1ตัว ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไป ครับผมใบนี้เด่นบน เด่นบนนะท่านผู้ชมนะ3ตัววิ่ง110หน่วยซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็ ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผม639นะ639ในท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน3ตัว639ให้ พิจารณา เป็นแนวทาง639ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันแนวทาง ก็แบ่งปัน คู่2ตัว คู่2ตัวล่าง นะท่านผู้ชม DN ก็คือล่างนะ DN ย่อมาจาก ก็แบ่งปัน0กับ2 0 2 2 0 0 7 7 0 5 0 9 0 5 2 9 2วิ่ง0กับ2จับคู่0 2 0 7 7 0 5 0 9 0 5 2 9 2ต่อไปครับผมใบนี้ ดับแต้ม10หน่วยบน ดับแต้ม10หน่วยบน ก็แบ่งปัน ดับเต็ม0ดับเต็ม1ดับเต็ม0ดับเต็ม1นะท่านผู้ชมนะ ดับเต็ม0แล้วก็ดับเต็ม1ให้พิจารณา อดีตก็ยาวๆเนาะมีหลุดมีผ่านบ้าง มีหลุดแล้วก็มีผ่านบ้าง ต่อไป ครับผมใบนี้ ไม่ได้ครับ คนยุทธ เบ่งปันนะท่าน อดีตที่แล้ว6890ผ่าน6นะ61ผ่าน6ในท่านใหม่นี้ครับ9 1 2 3 9 1 2แล้วก็3 4ตัวนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ไปต่อครับผมใบนี้ แบ่งปันตัวเดียว110หน่วย ก็แบ่งปัน2ตัวเดียวนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง แบ่งปันตัวเดียว2แบ่งปัน2ตัวเดียว อดีตก็ผ่านยาวๆท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยเนาะ ท่านใดที่สอบผ่าน ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ และก็ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยนะ ใบนี้ครับคู่โต๊ดนะ3สูตรเลยเนาะ ในท่านใหม่นี้ครับผม2 4 7 2 4 8 2 4 9 2 4 0 2 4 1นะ แนวทางชุด3ตัวแนวทางชุด3ตัว ใบนี้ครับผมแบ่งปันแนวทางเด่นบน ก็แบ่งปัน6กับ7 6แล้วก็7 6กับ7นะ6กับ7แนวทางที่แล้ว5กับ6แนวทางใหม่นี้ก็6กับ7นะ2ตัว ไปต่อครับผมใบนี้ครับครบ2ตัวบน ครบ2ตัวบนนะอดีตที่แล้วผ่าน นะ ในท่านใหม่นี้ครับ1 2 3 4 6 9 1 2 3 4 6 9 6ตัวนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง สูตร3ตัวบน7 2 4 7 2 2 2 4 2 7 2 4 7 2 2และก็2 4 2 3ชุด แบ่งปัน3ชุด ต่อไปครับผมใบนี้3สูตร3สูตรหลักร้อยท่านผู้ชม สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3หลักร้อยนะ ชูน2ตัวนะหลักร้อยชูน2ตัว ชูน8ชูน9ชูน8แล้วก็ชูน9นะ ปันปันนะชูน8ชูน9ชูน2ตัวให้ พิจารณา เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม